กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับเช้าวันนี้ผมมาพบเจอกับคุณผู้ชมก่อนที่จะได้ ออกไปทำภารกิจข่าวเดี๋ยวก็รอติดตามผ่านทางหน้า Facebook EasyYukhon แล้วก็ Normal ยุคลแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> อีกวันหนึ่งครับที่มีผู้ติดเชื้อ 3,600 เกือบ 4,000 นะครับเมื่อวานก็ 3,000 กว่าคน วันนี้เสียชีวิตกัน 44 คนคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ ฟังผมดีๆนะครับติดเชื้อ 3,600 เสียชีวิต 44 คนวันนี้รักษาหายแค่ 1,700 เอง หมายความว่ามีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นมา เมื่อบวกลบกับคนที่หายออกไปเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ 2,000 คน อีก 2,000 คนก็ต้องใช้ 2,000 เตียง แล้วก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่อีกไม่รู้กี่คน เราอยู่กับสถิติแบบนี้มา3 เดือนแล้วนะครับ และมันหนัก ขึ้นหนักขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างเมื่อวานนี้หมอโรงพยาบาลรามาบอกว่าเตียง ICU เต็มแล้วคุณผู้ชม ยกตัวอย่างหนึ่งนะโรงพยาบาลใหญ่นะ เตียง ICU เต็มแล้วจากนี้ต้องเลือกแล้ว ว่าใคร จะได้ไปต่อ หรือใคร จะต้องปล่อยมือคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ เตียง ICU มันเต็มแต่ผู้ป่วย ICU เนี่ยมันเกิน ฉะนั้นหมอก็ต้อง ทำบางสิ่งบางอย่างที่ใช้คำว่าต้องเลือก ว่าใครจะได้ไปต่อใครจะได้ ปล่อยมือ ภายใต้สถานการณ์ที่ วิกฤต คนตายกันเป็นผักเป็นปลาคนติดเชื้อกันเป็นเบื่อคนรอเตียงกันไม่รู้อีกเท่าไหร่ คุณผู้ชมเห็นนายกทำงานอะไรไหมวันนี้นายกรัฐมนตรีไปเปิดงานที่ซิโนไปเปิดงานที่สถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการ ฉีดวัคซีนเข็มแรก นี่คือสภาพของนายกเราเลยนะครับ คืองานมันสำคัญ แต่บรรยากาศมันไม่ใช่ สถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หาวัคซีนมา เขาฉีดกันได้อยู่แล้วนายกไม่ต้องไป คือมันเป็นการแสดงออกให้เห็นถึง action ของ พลเอกประยุทธ์ในเช้าวันนี้เลยนะครับ เช้าวันนี้ติดเชื้อ 3,600 ตาย 44 นายกไปเปิดงาน อยู่กันคนละมิติเลยอยู่กันคนละโลกเลย กับความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชน หมอออกมาเสนอให้ล็อกดาวน์7 วันก็ไปประชุมในศบคบอกว่าไม่ล็อก คุณผู้ชมครับ เราต้องตั้งคำถาม คนตายกันเป็นผักเป็น ปลา ติดเชื้อกันทุกวี่ทุกวัน ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ จะออกมาตรการอะไรไหมก็ไม่ทำ ทำไปวันๆเข้างาน8 โมงเช้า เลิกงานตอนเย็นก็หายไปแล้ว คือนาทีนี้ คนไทยหวาดผวามากคนไทยหวาดกลัวมาก ติดเชื้อกันเป็นว่าเล่นตายกันทุกวันเตียงก็ไม่พอ วัคซีนยังไม่ต้องพูดถึงอ่ะ มันก็คุณอนุทินบอกเองไม่ใช่เหรอ มันแล้วแต่เขามันแล้วแต่บริษัทเขา แล้วแต่ไฟเซอร์แล้วแต่โมเดอร์นาแล้วแต่จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามเวรตามกรรม ถ้าจะพูดว่าไม่ได้เป็นไปตามฝีมือความสามารถในการเจรจาแล้วก็ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดอีก 3-4 พันก็ตายอีก20 30 40 คน คุณผู้ชมครับ3 วันหมื่นนะครับบ้านเราเนี่ย3 วัน จะมีผู้ติดเชื้อประมาณหมื่นคน แล้วก็จะมีคนตาย100 กว่าคนทุก3 วันเลย3 วันอ่ะติดกันไปเป็นหมื่น หมื่นเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับคุณผู้ชมลองเอาคนหมื่นเนี่ยมาต่อแถวมาอยู่ในที่ที่เดียวกันดีครับมันเยอะมากนะครับ3 วันหมื่น3 วัน100 กว่า3 วันหมื่น3 วัน100 กว่า ก็ทำงานกันแบบปกติ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เช้าวันนี้นายกไปเปิดงานฉีดซิโนฟาร์ม คุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์เป็นข้าราชการเก่าเป็นข้าราชการแก่ ทำงานมี pattern หมดคือต้องเปิดงานคือต้อง สถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาบริหารจัดการของเขาได้อยู่แล้วไม่งั้นเขาจะหาวัคซีนมาได้ตั้งหลายล้านโดสเหรอครับ มันไม่ใช่นาทีที่นายกจะต้องไปตัดริบบิ้นนายกจะต้องไปเปิดงาน มันไม่ใช่เวลาเลยครับ ผมย้ำนะเช้านี้ประกาศออกมาติดเชื้อ 3,600 ตาย 44 อันนี้คือจอซ้ายจอขวาเราเห็นนายกไปยืนเปิดงานอยู่ เราควรจะเห็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย นั่งประชุมเอาเป็นเอาตายในเช้าวันนี้ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว3 วันติดเชื้อกันเป็นหมื่นคนเนี่ย ตายกัน100 กว่าคนเนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างมันต้องเด็ดขาด กำลังหาทางกันอยู่กำลังรีบอยู่อันนี้อะไรตอนเช้านั่งรถไปเปิดงานฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ผมเชื่อครับทุกเช้า คนไทยแทบทั้งประเทศตื่นมาก็จะลุ้นว่าเฮ้ยตัวเลขเป็นยังไงวะตัวเลขจะลดลงหน่อยไหม มันจะดีขึ้นไหม3 วันหมื่นกว่า3 วันหมื่นกว่าตายว่า3 วัน100 กว่า3 วัน100 กว่า เช้ามานายกไปเปิดฉีดซิโนฟาร์มเขาฉีดกันได้อยู่แล้วเขาจัดซื้อเขาจัดหากันได้อยู่แล้วเขาทำของเขาไปเลย ไม่มีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์ผมว่าสถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาก็หาซิโนฟาร์มได้ ไม่ต้องมีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกด้วยซ้ำ ไม่ต้องมีคุณประยุทธ์อ่ะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาก็หาได้ ไม่มีพลเอกประยุทธ์ผมว่าโรงพยาบาลเอกชนคนอื่นๆเขาก็ทำได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับประเทศนี้จะฝากอนาคตเอาไว้กับคนคนเดียวอะ เก่งมาจากไหนดีเลิศประเสริฐศรีมาจากไหน ทำอย่างกับว่าประเทศที่ขาดตัวเองไม่ได้ คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันหนักๆเรียกร้องกันหนักๆคนติดเชื้อวันละหมื่นกว่าหมอรามาถึงขนาดบอกว่าต้องเลือกนะ ว่าใครเป็น ICU เนี่ยใครจะได้ไปต่อใครจะถูกปล่อยมือ ต้องเลือก หมอพูดถึงขนาดที่ว่า มีคนถามว่าทำไมหมอไม่ด่ารัฐบาล หมอบอกว่าไม่ด่าหรอกด่าไปก็ไม่มีประโยชน์ หมอบอกเปรียบเทียบไว้ว่า อะไรนะอย่าคาดหวังว่าปลาเนี่ยมันจะปีนต้นไม้ได้ และอย่าคาดหวังว่าไก่มันจะดำน้ำได้ มันเป็นอย่างนี้แหละ นั่นก็คือกำลังจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ ไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้ ไม่ใช่ไม่เหมาะพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เลยกับสถานการณ์นี้ คนที่พยายามจะโปรเทคพลเอกประยุทธ์ปกป้องพลเอกประยุทธ์คุณก็รู้นี่คุณก็กลัวนี่ คุณก็กลัวอยู่แล้วติดโควิดอ่ะ เช้ามา 3,000 4,000 3,000 4,000 นายกจะทำอะไรให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหมครับในสถานการณ์นี้บางคนก็เรียกร้องบอกว่าให้คุณล็อกเถอะรู้นะว่ามันกระทบต่อการค้าการขาย แต่นี่มันไม่เหมือนทุกครั้ง มันติดกันเยอะติดกันเร็ว เตียงก็ไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ก็เหนื่อย เชื้อก็กลายพันธุ์ฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มก็ยังติดได้ ฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มก็ยังติดได้หลายคนเป็นแบบนั้นและอาการลงปอดอีก สภาพองค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่าง ทุกวันนี้หมอออกมาโวยกันเยอะมากนะครับ แต่เรากลับมีนายกที่เป็นทหารมาทั้งชีวิต ที่ไม่เคยผ่านการบริหารงานแบบนี้มาก่อนแน่นอน กลับคิดว่าตัวเองถูกคิดว่าตัวเองใช่ หมอก็ออกมาพูดกันโครมโครมโครม โอ้โหคุณผู้ชมครับ โจทย์มันก็คือว่าติดเชื้อวันละหมื่นติดเชื้อ3วันหมื่น3วันหมื่น ตาย100กว่า3วัน จะไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ จะไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ เวลาพูดแบบนี้คุณไม่รู้หรอกผมก็ทำอยู่คุณไม่เห็นเองนู่นนี่นั่น มันต้องมี action ออกมาแล้วครับ ในสถานการณ์แบบนี้ คนตายเป็นผักเป็นปลาคนตายเป็นเบื่อทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง ทำไปวันๆนะครับงานเนี่ย ทำไปวันๆจริงๆ คุณผู้ชมเห็นหรือยังที่คุณผู้ชมติดตามผมมาโดยตลอดผมก็บอกคุณผู้ชมแล้วว่าสุดท้ายมันจะเป็นไปตามยถากรรมสุดท้ายตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนสุดท้ายมันก็จะถึงคำว่าตัวใครตัวมัน สุดท้ายมันก็จะถึงคราวคำว่าตัวใครตัวมันของจริง ผมย้ำนะ เช้ามาคนอกสั่นขวัญแขวนกันทั้งประเทศ ติดเชื้อ 3-4 พัน 3-4 พันเป็นหมื่น นายกไปเปิดงานเงี้ย ซึ่งก็ไม่ใช่งานของรัฐบาลด้วยนะครับ ไม่ใช่งานของรัฐบาล เพราะที่คนไทยรับทราบมาโดยตลอดนั่นก็คือเป็นผลงานของสถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งไม่มีพลเอกประยุทธ์ผมว่ามีคนอีกตั้งเยอะเขาก็หาวัคซีนได้ พลเอกประยุทธ์ผมพูดนิดนึง พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมา 7-8 ปีรับปากว่าจะปฏิรูปการเมืองคุณผู้ชมเห็นสภาเมื่อวานไหม เห็นสภาเมื่อวานไหมเหมือนเดิม เหมือนเดิมทะเลาะกันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะกลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบจะกลับไปใช้บัตรนั้นบัตรนี้ นะ หลุดจาก2ใบมาเป็นใบเดียวพอมาอยู่พลเอกประยุทธ์ใบเดียวก็จะไปเป็น2ใบ นะสวคว่ำร่างของพลังประชารัฐพลังประชารัฐสสรัฐบาลก็ออกมาโวยสวด่ากันไปด่ากันมาพอขัดผลประโยชน์ก็ซัดกัน พอมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ชมกันก็อวยกัน การเมืองอย่างเก่าเลยครับ ชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เทวดามาจากไหนมีแต่ราคาคุย ที่บอกว่า จะปฏิรูปการเมือง จะทำให้การเมืองมันใหม่ขึ้น ปฏิรูปภาษาอะไร 7-8 ปีดูสภาคำตอบเมื่อวานนี้โคตรชัดเลย ปฏิรูปอะไร ล้มเหลวหมดแล้วครับที่เขาพูดเนี่ย ล้มเหลวหมด แล้วก็ไปยกเอาผลงาน ถนนหนทางมาอ้างแล้วเป็นผลใครก็ทำได้ผมฟันธงยุคลฟันธงถนนผู้รับเหมาที่ไหนก็ทำได้ขอแค่มีตังค์กันนั้นเนี่ย เขาคิดกันมาเป็นปีมาโว้แล้วว่าประเทศไทยมันต้องมีถนนเพิ่ม คือไอ้เรื่องถนนเนี่ยนะผมพูดตรงๆนะยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับ อย่าเอาเรื่องถนนเนี่ยมาอ้างเป็นผลงาน เอาใครเป็นนายกก็ได้ครับเรื่องถนนเนี่ย คุณผู้ชมนึกออกไหมครับเรื่องถนนเรื่องทางด่วนเนี้ยผมว่ารัฐบาลไหนก็ทำได้อะ ขอแค่อย่าไปสกัดแข้งสกัดขากันนั้นแหละ ก็ทำถนนน่ะคุณผู้ชม มันจะมีอะไรแตกต่างกันนะมันก็เป็นนโยบายทำถนนน่ะ ทำมอเตอร์เวย์ทำทางด่วนน่ะมันไม่ใช่หรอกครับ7 ปีมันต้องอ้างผลงานอะไรที่มันหึงมามากกว่านี้มันต้องอ้างถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่านี้7 ปีเข้าปีที่8ผลงานมันต้องโดดเด่นกว่านี้ ถนนเนี่ยเอาไว้อ้างระดับโทษนะครับไม่ได้ดูถูกอบตเนี่ย ถนนใครก็ทำได้ครับมันรู้อยู่แล้วว่าต้องทำถนนตรงนี้ไปถึงตรงนั้นทำตรงนั้นไปถึงตรงนี้ แต่ 7-8 ปี ผลงานของนายกมันต้อง มีความยิ่งใหญ่กว่านี้ต้องสร้างโดยเฉพาะการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้เป็นการเมืองมีคุณภาพ เปลี่ยนแปลงองค์กรตำรวจเปลี่ยนแปลงองค์กรทหาร เปลี่ยนแปลงขบวนการยุติธรรมเปลี่ยนแปลงระบบข้าราชการ เพื่อให้เป็นข้าราชการที่ทำงาน เพื่อพี่น้องคนไทยจริงๆไม่ใช่เข้าไปเป็นข้าราชการเพื่อแสวงหาอาชีพสวัสดิการรายได้ แล้วเอาเปรียบพี่น้องประชาชนใช้เส้นสายใช้ความเป็นเครือข่ายของ ข้าราชการเนี่ย นี่ต่างหากคืองานหลัก ตลอด7 ปี ไม่ใช่พอถึง 7-8 ปีคนถามทำงานอะไรไปเอาถนนมาอ้าง ไปเอาคลองมาอ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมว่านั่นไม่ใช่ระดับนายกนะครับ เรามีนายกมา7 ปีทำคลองให้สวย ก็ดีครับก็น่าชื่นชมครับ7 ปีเนี่ยเอาคลองมาเคลมเนี่ยนะ เป็นนายกมา7 ปีเอาคลองมาเคลมเป็นผลงานเนี้ย ผมว่านะ คลองเนี่ยต้องอยู่ในบัญชีท้ายเลย ถ้าคนเป็นนายก7 ปีเนี่ยโอ้ยผมไม่เคลมหรอกคลองเนี่ย มันเป็นงานเบสิกมากเลยมันไม่ใช่งานหลักของผม นะแต่ผมก็ทำให้พี่น้องประชาชนผมไม่เอามาเคลมเป็นโอ้โห ผลงานขึ้นหน้าหนึ่งอะ นี่หน้าหนึ่งไม่มีแล้วใช่ไหมถึงเอาผลงานพวกนี้มาเคลมอะ ไหนอะปฏิรูปการเมืองเนี่ยไอ้พวกผลงานหน้าหนึ่งที่ต้องทำอะ ไหนอะปฏิรูปตำรวจไหนอะปฏิรูปข้าราชการไหนอะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ไหนปฏิรูปความเหลื่อมล้ำในสังคมไหนอะปฏิรูปรายได้สร้างอาชีพสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำพัฒนาการเกษตรให้การเกษตรไทยมันยิ่งใหญ่มันทันสมัย ไหนอะ เอามาอ้างสิ ไอ้นี่หัวใหญ่เลย คุณต้องเอาเรื่องใหญ่มาเคลมไม่ใช่เอาเรื่องเล็กน่ะ มาสร้างภาพแล้วมาเคลม ไม่ได้ครับ คุณเป็นนายก 7-8 ปีนะครับคุณไม่ได้เป็นมา 7-8 เดือนที่คุณจะเอาถนนกับคลองมาเคลม โอ้คุณผู้ชมครับ เคลมมาสิครับไอ้เรื่องใหญ่ๆเนี่ย ทำไมไม่พูดอ่ะ เวลาจะให้คะแนนนายกนะนายกคนนี้นะเพราะอ้างว่าเข้ามาเพื่อปฏิรูปนะ คุณต้องลิสต์หัวข้อก่อนว่าความคาดหวังของประชาชนมันมีข้ออะไรบ้าง 1. ปฏิรูปการเมือง ตอนพลเอกประยุทธ์เข้ามาคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะเอาไว้ไปเถียงคนอื่น นะครับ พลเอกประยุทธ์ตอนยึดอำนาจน่ะ เคยให้เหตุผลไว้ไหม ว่าจะทำคลองอ่ะ เคยพูดไหม คุณผู้ชม ตอนที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจน่ะยึดอำนาจโดยให้เหตุผลว่าอะไร บอกว่าจะปฏิรูปนู่นนี่นั่น มีไหมตอนยึดอำนาจผมยึดอำนาจเพราะผมจะเข้ามาทำคลองให้มันสวยขึ้น มันไม่ใช่งานนายกเลยทำคลองเนี่ยมัน โอ้โหคุณผู้ชมนึกออกไหมครับมาแถลง มันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของคุณนะ ตอนคุณเข้ามาคุณก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะทำคลองเนี่ย คุณพูดอะไรโอ้โห ยิ่งใหญ่ทุกเรื่องอะทำไม่ได้สักอย่าง แล้วพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเห็นใจผมบ้าง ก็ต้องออกได้แล้วครับ ถ้าจะเป็นนายกแล้วมาพูดคำพวกนี้เนี่ย ก็ต้องพอครับ ก็ออกไปแค่นั้นเอง มีคนอีกไม่รู้กี่ล้านกี่สิบล้านคนที่เขาลำบากยากเข็ญเพราะ พลเอกประยุทธ์เป็นนายก เขาพูดจน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าเห็นใจพวกเขาบ้าง จะมาเห็นใจอะไรพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็มีพลเอกประยุทธ์เหนื่อยอย่างเดียวก็คือเหนื่อยความคิดของตนเองนั่นแหละครับ เงินก็มีหลายร้อยล้าน ชื่อเสียงหน้าที่การงานอำนาจวาสนาบารมีทุกอย่าง มีครบหมดแล้ว มีครบหมดแล้วมีทรัพย์สินหลายร้อยล้าน ชื่อเสียงอำนาจลูกน้องบารมีอะไรต่างๆมีครบหมดแล้ว ชีวิตพลเอกประยุทธ์มีอะไรให้น่าเห็นใจ นอกจากความคิดของตนเองนั่นแหละ แค่คุณปิดสวิตช์ในความคิดของคุณมันก็จบทุกอย่าง คุณถือว่าเป็นคนที่สบายที่สุดคนหนึ่งบนโลกใบนี้แล้ว คุณมีครบทุกอย่างแล้วมีลูกมีครอบครัวมีภรรยา มีบ้าน นะครับเนี่ยคนก็ถามอีกเป็นบ้านที่ไม่ต้องขายค่าน้ำค่าไฟนะครับ คุณมีครบทุกอย่าง คุณแค่ปิดสวิตช์ในความคิดคุณนั้นแหละคุณปิดปุ๊บ คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขเนี่ยเขาใช้ท่านี้ใช่ไหมง่ายนิดเดียวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดคนหนึ่งของคนในวัยเกษียณเลยนะ เพราะคุณมีทรัพย์สมบัติเยอะมาก คุณมีทุกอย่างที่คนอื่นเขาไม่มี แล้วคุณจะเรียกร้องให้คนมาเห็นใจอะไรคนอื่นเขาอิจฉาในสิ่งที่คุณมีซะด้วยซ้ำไป พ่อมีที่ดินแปลงสวยพ่อเอาไปขาย แล้วก็ได้เงินมา ก็มากลายมาเป็นสมบัติเป็นมรดก ใครต่อใครเขาก็อิจฉาชีวิตแบบนี้ ที่บรรพบุรุษมีสมบัติ แล้วเอาไปขายแล้วก็มาเป็นเงินตกทอดมาถึงลูกหลาน ได้เห็นใจอะไร อิจฉาดิครับมีแต่คนอิจฉาชีวิตแบบนี้เกษียณแล้วมีเงินตั้งหลายร้อยล้านอยากทำอะไรก็ทำ คนที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ลำบากจนต้องมาพูดคำว่าเห็นใจผมบ้างก็คือตัวของพลเอกประยุทธ์เอง ความคิดของตัวเองล้วนๆ ปิดสวิตช์ความคิดตัวเอง ประเทศมันก็ไปของมันได้แหละครับ ผมเชื่อว่ามีคนรักชาติรักศาสนารักสถาบันรักประชาชนเยอะครับประเทศไทยเนี่ยมีเยอะครับที่ไม่ยอมให้ประเทศไทยมันย่ำแย่หรอกครับเขาไม่ยอมหรอก อย่าคิดแค่ว่าตัวเองเนี่ยเก่งอยู่คนเดียวแค่นั้นแหละ มีเยอะครับ ประเทศนี้คนตั้ง 60-70 ล้านคน มันมีเยอะครับ เดี๋ยวมันก็มีคนออกมาเอง ขอให้รู้ไว้ว่า7 ปีนี้นะครับ เรามีนายกที่เอาเรื่องคลองมาอ้าง โลกมันพัฒนามันต่อสู้กันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เอาเรื่องคลองมาอ้างเอาเรื่องถนนหนทางมาอ้าง โลกมันพัฒนาไปโอ้โห ไปไหนต่อไหนแล้วนะครับ คลองมันก็งานผู้ว่า งาน นะครับ ทำงานมา7 ปีไม่รู้คือความหมายผมจะอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าทำงานมา7 ปีไม่มีผลงาน ไม่รู้จะเอาอะไรมาอ้างก็เลยไปงัดเอาคลองมาอ้าง เพราะไม่มีผลงาน ทำงานมา7 ปีเรื่องของเรื่องคือไม่มีอะไรจะอ้าง ก็เลยไปเอาคลองมาอ้าง ทำงานมา7 ปีไม่รู้จะเอาอะไรมาอ้างก็เอาถนนมาอ้าง แต่สิ่งที่ตัวเองรับปากเอาไว้เนี่ยเงียบไปเพราะทำไม่ได้เข้าใจป่ะ สิ่งที่ตัวเองรับปากเอาไว้ ไม่เคยทำได้แต่ก็เงียบเอาไว้ไม่บอกใคร แล้วก็ไปหาอย่างอื่นมาอ้างแทนแค่นี้มันก็เหมือนกับเด็กเด็กพยายามเหมือนคนเราอ่ะพยายามจะหาข้ออ้างเท่านั้นแหละ มันเป็นพื้นฐานมากๆเลยครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตอนที่คุณเข้ามาเราคาดหวังอะไร แต่พอคุณทำมาได้สักพักหนึ่ง ไอ้สิ่งที่เราเคยคาดหวังคุณไม่พูดคุณไปเอาอะไรก็ไม่รู้มาอ้างแทน ครบถ้วนครับคุณผู้ชมครับ รายงานข่าวเช้าวันนี้ที่แรกก็กะว่าจะรายงานสักประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาที แต่ผมเห็นผมสงสารหมอเห็นหมอออกมาพูดเห็นคนนั้นคนนี้ก็ออกมาพูดเห็นข้อมูลข่าวสารต่างๆผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันผมว่ามันไม่ใช่ นะครับ